หนึ่งก็คือพระเอกอ่ะเขามีใบหน้าที่คล้ายมากๆ คล้ายกับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่เขาใช้ในการชุบปิดุกตัวเอง ตอนที่พามาที่บ้านนะก็กะแค่ว่าจะพามาอวดคอลเลกชันเกม แต่ว่าจังหวะนรกไปหน่อยเพราะว่านายเอกอ่ะเขาลืมเขาตากของสิ่งนั้นเอาไว้ แล้วพระเอกก็ดันไปเห็นเข้าก็แบบโอ้โหกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียว แล้วยิ่งมันนึกถึงหน้าพระเอกที่คล้ายกับคนคนนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้แบบจูโดขึ้นมา บทสวดใดๆก็ไม่ช่วยแล้วล่ะ พระเอกเขาเห็นท่าทีแบบนั้นก็พอจะเข้าใจ ก็เลยลองยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าอึดอัดขนาดนั้นเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ ผมช่วยคลายความเหงาความเครียดให้คุณไหมครับ นายเอกก็แบบจริงเหรอวะ หนุ่มโสดหนุ่มซิงมาตลอดอย่างฉันจะได้เปิดกับคนที่หน้าตาคล้ายกับไอดอลของฉันเนี่ยนะ มาจัดมาเลย อะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่เคยอยู่แค่ในจินตนาการพระเอกก็คือจัดให้หมด โดยเฉพาะท่าทีของพระเอกที่อบอุ่นอ่อนโยนเหมือนกับในคลิปนั้นด้วย พระเอกแสนดีมากคือถามตลอดว่าอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไง แล้วพอนายเอกเขาเสร็จจิ้มสมหมายแล้วก็เพิ่งจะมานึกได้ว่าเอ๊ะหรือเขาจะมาหลอกฟันกูหรือเปล่านะ แต่ว่าโปรเจกต์เกมก็ตกลงกันไปแล้ว ยังไงก็ต้องเจอหน้ากันอีกในระยะยาวอยู่ดีนายเอกเขาก็เลยถามไปตรงๆว่าคุณน่ะหลอก